ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้มีส่งงานอยู่สามกระบอกนะครับเป็นยกยิงทั้งสามกระบอกนะครับเนาะ ครับ กระบอกแรกนะครับวันนี้ส่งงานให้คุณบุญเลิศนะครับเนาะกระบอกนี้นะครับคุณบุญเลิศ นครปฐมนะครับ ครับ สำหรับกระบอกนี้ก็ลูกค้าก็โอนให้เรียบร้อยนะครับเนาะกระบอกนี้นะครับลูกค้าสั่ง ติดหูกวินพร้อมสายสะพายนะครับ บอกนี้นะครับเนาะนี่นะครับ นี้ลูกค้าสั่งเป็นไกครึ่งวงกลมนะครับเนาะไอ้โกงไกนะครับครึ่งวงกลมนะครับเป็นสแตนเลสนะครับครึ่งวงกลมเนาะนะครับ ยกยิงลักษณะนี้นะครับเนาะลาย checker นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นลาย checker ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับถ้าเป็นทรงยกยิงนะครับเนาะ มันก็จะเข้ากันได้ดีนะครับสำหรับลาย checker รูปแบบนี้นะครับเนาะครับ ลูกค้าสั่งไกครึ่งวงกลมไอ้โกงไกนะครับครึ่งวงกลมนะครับเนาะ ครับ ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับที่เหลือทิ้งปลายนะครับทิ้งปลายประมาณ สี่สิบห้านะครับกระบอกนี้นะครับเนาะเป็นปีก roller ห้าสิบเซนนะครับ ครับแบบรู สไลด์นะครับเนาะเสริมยางได้นะครับสองเส้นนะครับข้างนอกนะครับ ครับ ถ้าไม่ต้องการก็ใส่เฉพาะ roller ก็ได้นะครับเนาะยิงไม่ไกลก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรก็ roller เส้นเดียวก็ ก็ได้นะครับเนาะ แต่ถ้ายิงไกลกว่านั้นก็สามารถเสริมยางได้นะครับเนาะ ปีก roller ห้าสิบเซนนะครับตัวนี้จะเป็น รางไม้นะครับเนาะนะครับไม่ไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับเนาะ เป็นประดู่ทั้งลำนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับเนาะ ก็ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับคุณบุญเลิศนะคุณบุญเลิศนครปฐมนะครับเนาะ ลูกค้าก็โอนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบนี้สั่งได้นะครับเนาะครับเป็นครอบไกแบบครึ่งวงกลมนะครับเนาะตัวนี้ครับ ครอบไกตัวนี้ก็ฝังลงไปในเนื้อไม้นะครับครอบไกสแตนเลสนะครับ ถ้าลูกค้าชอบ รูปแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ออปชันนี้สั่งได้นะครับ <coughs> สำหรับกระบอกต่อไปนะครับส่งงานให้คุณพงวันนะครับศรีสะเกษนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านนี้ก็สั่งเป็นกระบอกที่สองนะครับ กระบอกแรกลูกค้าน่าจะสั่งเป็นทรง มือสอดนะครับเนาะกระบอกแรกนะครับสำหรับกระบอกที่สองสั่งยกยิงนะครับเนาะ ครับยกยิง จะเป็นรูปแบบนี้นะครับแกะลาย checker กระเจ้ามือนะครับ ครับ จะเป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับชักเจ็ดสิบนะครับ ครับรางยาวเมตรยี่สิบนะครับสำหรับกระบอกนี้นะเนาะ เป็นปีก ยิงลายนะครับยิงลายเป็นลายมังกรนะครับสีดำนะครับปีกทำสีนะครับ ครับรางก็ทำสีนะครับ นี่นะครับรางทำสี ก็สนใจก็สั่งได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับสอบถามราคาได้นะครับ ลูกค้าเพิ่มไปคือเป็น สายสะพายพร้อมหูกวินเองนะครับเนาะนี่นะครับ ก็จัดให้เต็มรูปแบบนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับเนาะ กระบอกนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับออปชั่นประมาณนี้นะครับยกยิงนะครับ ลาย checker จะคนละแบบกับตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับนี่ตัดลายหนึ่งเส้นยาวๆนะครับ นี่ตัดลายสองเส้นตรงกลางนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ รูปแบบของ <coughs> ไม้รูปแบบของไอ้พันท้ายอีกทีนะครับเนาะก็ออกแบบมาให้ลูกค้าได้ พึงพอใจที่สุดนะครับครับ มันจะเป็นไกเซฟนกนะครับที่ผมทำนี่จะไม่มีเซฟข้างนะครับเซฟนกนะครับ ก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเซฟนกเนาะ ครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับ ก็ส่งงานให้คุณสุนทรนะครับสมุทรปราการนะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็โอนให้เรียบร้อยนะครับ ครับโอนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันท้ายไม้กระพี้เขาควายนะครับเนาะกระพี้เขาควายนะครับ มันจะติดไอ้กระพี้นิดหน่อยนะครับเนาะครับ กระพี้เขาควายนะครับ เข้มๆเลยนะครับสำหรับกระพี้เขาควายก็ แกะลาย checker ไปนะครับพิเศษให้ไปนะครับเนาะครับ กระบอกนี้จะเป็นรางไม้ฝังทองเหลืองครับ ครับเป็นประดู่นะครับรางประดู่ฝังทองเหลืองนะครับเนาะ ชักเจ็ดสิบห้านะครับทิ้งปลายประมาณ ให้ประมาณสี่สิบนะครับกระบอกนี้นะครับ ทิ้งปลายนะครับ เป็นปีก roller ห้าสิบเซนนะครับแบบ รูสไลด์นะครับครับเสริมยางได้นะครับ ครับสนใจก็สั่งได้นะครับสำหรับ รูปแบบนี้นะครับเนาะเป็นรางไม้แต่ส่วนมากตอนนี้ที่มีก็จะเป็นประดู่ทั้งลำนะครับ ถ้าจะเอาแบบฝังทองเหลืองก็ได้หรือว่าเป็นรางไม้ธรรมดาก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ครับ ครับ ครับรูปแบบก็ตามนี้นะครับสั่งได้นะครับจะเอาเป็นรางอลูหรือว่ารางไม้หรือรางไม้ฝังทองเหลืองหรือว่ารางไม้ธรรมดานะครับ ก็สั่งได้นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับช่างมณเฑียรนะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์โทรตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับโทรสอบถามได้นะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับสอบถามราคากันได้นะครับครับ มีทั้งกำคอมีทั้งมือสอดมีทั้งยกยิงนะครับที่ทำอยู่นะครับมีสามทรงสามสไตล์นะครับ กำคอจะเอาแบบมีแก้มหรือว่าไม่มีแก้มก็ได้นะครับแบบเรียบๆได้นะครับ ครับ โอเคครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับฝากฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ ครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับเนาะ <coughs> ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับ ไม้สวยๆนะครับลายสวยๆนะครับ รูปแบบใหม่ๆนะครับก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับเนาะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มไปนะครับกระบอกเลขนี้จะเป็นครอบไกแบบครึ่งกลมวงกลมนะครับครับ กระบอกนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับเป็นไม้ ล้วนนะครับไม่ใช่ไอ้ครอบไกสแตนเลสนะครับ ครับ แล้วแต่ชอบนะครับลูกค้าบางท่านก็ชอบ คนละแบบนะครับ ถ้าเป็นครอบไกครึ่งกลมมันก็แบบ จะ ไม่เทอะทะนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับเนาะ จะเรียบๆพอดีพอดีนะครับเนาะ ครับสำหรับยกยิง สำหรับมือสอดก็ทำได้นะครับถ้าเป็นครอบไกแบบครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมือสอดครับ มันจะเพิ่มเพียงไอ้พันท้ายไปนะครับเนาะทรงมือสอดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ